How are you today? I'm good. I didn't sleep last night, but I'm still good. พี่เอาเปียวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้ TikTok เราปลิวอีกแล้ว <laughs> เราก็ย้ายมาอยู่ใน IG แทน รอบนี้เราจะอยู่กี่นาทีก่อนที่เราจะโดน ปลิวนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนฝากเข้าไลฟ์ หนูจะไปแชร์ จะปลิวภายในกี่นาทีนะคะ
น้องโทษทีนะคะได้ครับ
แต่ว่าหนูไม่ท้อนะ ปลิวได้หนูก็สร้าง account ใหม่ได้นะคะ
อีสจอบอกลาก่อย น้องคีนสวัสดีคร
วันันี้ปลิวไปแล้วรอบหนึ่งนะคะรอบเมื่อกี้แล้วเราก็ไป
บ
IG มาแล้วเราก็กลับมาใหม่
พี่ทายแล้วนอนกับพี่ไหม
ไม่ขึ้นพวกเราค่ะรออยู่นั่งรออยู่หน้าเกต
อุ้ย แล้วพี่ไข่หนูมาเมื่อไหร่ถ้ามาน้องก็ไม่ตีน้องได้นะปลุกหนูด้วย พี่อาจจะทำปลอดภัยนะคะขอบคุณครับน้องอาคิดถึงนะ
สวัสดีค่ะ น้องตั้งใจบอกคิดถึงพี่ข้าวโพดพี่ข้าวโพดคิดถึงน้องตั้งใจแล้วเนี่ย อ๋อต้องใช้ชื่อคนอื่นสมัครเหรอ
อ๋อยัง สาว
Where are you going, dog?
นี่พี่ไข่ หนูน้องจะบอกว่าน้องเปิดกระเป๋ามาเนี่ยมันเหมือนเนี่ยเภสัชกรย่อมๆเลย
I'm going to Phuket. Phuket.
นอนกับจ๋าป้าพี่ น้องนอนกับพี่ไปมินได้นะได้หมด เอานอนกับพี่มา
หนูมีเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้ TikTok นะคะ
หน่อย
รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว
ทำให้ฉันดูแย่ไป
รู้ทั้งรู้ว่าไม่รักแต่ฉัน
หน่อยอ่ะ
ไม่สามารถ
นะ ดื่มน้ำอุ่นงดน้ำเย็นก่อนลูกได้พี่ส้มน้องกินน้ำอุ่นสุดๆเลย แค่น้องถึงเสียงดีขึ้น
ใช่หนูร้องเพลงให้ TikTok ละล่าสุด
คือเมื่อคืนนะคือจิบน้ำอุ่นทั้งคืน
หนูจะร้องเพลงให้ TikTok เผื่อ TikTok จะรักหนูมากขึ้น
คิดถึงพี่อายแล้วก็ ป้าพอวอมีจอจอแย่เลย
ลองไหม เราลองไหมทุกคนขอเพลงให้ TikTok เร็วเดี๋ยวน้องข้าวโพดจะร้องเพลงให้คุณพี่ TikTok
ป้าพ่อวอกับมีจอจอก็มานะแต่ว่าตอนนี้น่าจะเข้าเครื่องไปแล้วไหม เพราะว่า
ร้องเพลงพี่โพดได้สิคะลองให้ฟัง
รุ่นเดียวกันแบบไหมอ๋อใบนี้โอเคครับน้องเรียกทุกคนว่าพี่
คุณพี่ TikTok คะ อยากให้โลกนี้นั้นไม่มี
แปด
ความคิดถึง เหลืออยู่ ยังคิดถึง
แปดเวอร์
ก็ยังฉันทรมานอยากจะลืมก็ทำไม่ได้
นอนกับหมอให้หมอดูแล น้องไม่นอนอะไร
ความคิดถึงมันช่างโหดความคิดถึงนั้นแค่คง
นอนกับหมอ
ต้องอยู่อย่างไร ทั้งเป็น
โต
อ๋อแจ้งบอสหรือยังใช่ไหมหนูรู้สึกว่าแบบเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องแบบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอะไรเงี้ยค่ะมันปิวเดี๋ยวหนูก็สมัครใหม่อะไรเงี้ยไม่เป็นไรหรอก เนาะ
ไปดูแลป๊าป๊ากับมามีด้วยนะได้ได้
เดี๋ยวก็สมัครใหม่ไปเรื่อยๆแต่ว่าหนูได้แจ้งทางกองใหญ่เรื่อยๆว่าแบบโอเคอัปเดตว่าอันนี้
และพี่แพรวากับพี่จอจออีก
account นี้ปลิวนะคะเดี๋ยว account ใหม่แล้วหนูก็ส่ง account ใหม่ให้อะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่าคิดว่าแบบโอเคปัญหานี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอาไปแบบให้ผู้ใหญ่เขาต้องแบบมากังวลกับเราอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูจัดการเองในส่วนของตัวเองก่อน
แต่ตอนเนี้ย น้องอายพ่อพี่ต้องดูแลตัวเอง คือจะได้ไม่ ต้องเป็นภาระของลูกหลาน กลับไปนอนกับอาจารย์นั่นจะสิ
หนูก็สมัครไปเรื่อยๆในเมื่อ เขา report ได้หนูก็สมัครใหม่ได้เหมือนกันหนูก็สมัครอีเมลไปเรื่อยๆค่ะ
หนูบอกว่างานเนี้ยงานสุดท้ายที่มีแต่คนบังเอิญ
ร้องเพลงท่าใช่ไหม
เขาลูกอมไม่น้อง
มา ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป
โอ้น้องบอกลูกอมได้ไหม
ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนที่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง
หนูเสียงจะหายแต่ว่าหมอไม่มีเสียงให้อยู่
ฉันก็คงลืมเธอสักที
ไม่เป็นไรสบายแล้ว
นอนกับใครที่ภูเก็ตยังไม่รู้เลยค่ะ
เสียง
เดี๋ยวต้องรอฟังข่าว
อ๋อหนู โอเคพี่ไม่สบาย
ไปแล้ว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  โอเค
โอเคค่ะ
มาเราขึ้นเครื่องกัน
ค่ะพี่นุชา
อยู่โซนอะไร
โซนอะไรเหรอคะ
C ไหม ไปโซน C
หนูโซน C ค่ะ
เขา C เขาขึ้นเครื่องแล้วไป
ป่ะ
ไปไม่
ไปมา
นั่งกับ
27
ใช่
Hello อ่ะเรากำลังจะขึ้นเครื่องกัน หนูว่าหนูจะนั่ง first class อะ ได้ไหมพี่นุชา พี่นุชา up ตั๋วให้
ได้เอาเลย
เดี๋ยวพี่นุชาจะ up ตั๋วให้หนูนั่ง first class นะคะทุกคน
ได้เลยนั่ง first class บนปีก
<laughs> คุณบี
แปลว่าเครื่องนี้มันไม่มี
ไม่นะหนูว่าหนูจะนั่งกับนักบิน
ได้
อันนั้นคือน่าจะคลาสหน้าสุดละ
first class น่าจะตรงปีกเราจะได้เห็นวิวเยอะที่สุดแล้วเราจะได้รับลมชมวิว
อ๋อดีเหมือนกันนั้นเดี๋ยวเราทุกคนเราจะนั่งปีกนะคะหนูจะพาทุกคนไปด้วย
เพราะว่า ใช่แล้วก็มีอาหารเป็นนก
อุ้ยมีนกกินสด
หยิบกิน กินสด
อุ้ย ทุกคน
อะไรนะคะพี่นุชาขออะไรกันอีก
พี่นุชาให้นั่งที่ปีก
แล้วยังไงต่อ
ไม่พี่จะให้นั่ง
เพราะว่ามีนกให้กินสด
business ไงเขาโพส request เป็น business class พี่ก็
เป็น first class เลยใช่ได้ได้ได้ค่ะ
เลยจะให้นั่งปีกเพราะว่าปีกมันเลิศสุดมันมีอาหารคือเป็นนก
ได
หยิบกิน
้
แล้วก็
น่ากลัวมาก
ชมวิว
ชมวิวใช่นี่วิวยามค่ำคืนหนูว่าสวยนะได้เห็นพระจันทร์ไม่มีใครได้นั่งนะคลาสเนี้ย
บรรยากาศจริงด้วย ใช่ ใช
ปิวค่ะ
่
ปิวก่อนเลยหนึ่ง ปิวก่อนเลยหนึ่ง
เขาบอกว่าคนไทยแท้ไปเรื่อย
โอเคทุกคนต้องไปก่อนนะ
ไปเรื่อย
ไปเจอกันที่ภูเก็ตค่ะบ๊ายบาย
เสียงไม่มีไปกับงานบวช
มีแต่กล้องวงจรปิด
ไป งานบวช
Enjoy Phuket.
กล้องวงจรปิด
You always
เต็ม
เจอนะ
had a sweet
เลย
คะทริปนี้กล้องวงจรปิด
smile. Thank you.
เย้ไอกล้องวงจรปิด
Hello, everyone. Oh, and also, last night I already got the flower bouquet from all the interfans. So thank you so much.
ต้องกับ
Thank you so much.
อันนั้น first
นั่นไงหนูต้องไปฝั่งนู้น
ไปเลยบ๊ายบายโชคดีนะคะ ไม่ห้ามค่ะ
เขาบอกว่าเพิ่งทราบว่า business คือปีก
ถูก business คือปีก
ทุกคนแบบว่าทุกคนเนี่ย ทุกคนไม่เก็ตละไม่เคยนั่ง
ไม่เคยนั่ง
อันนี้คือเป็นคลาสสำหรับพี่นุชากับหนูเท่านั้น
คนเดียวเขาโพสนั่งคนเดียว
อ๋อหนูนั่งได้คนเดียวด้วย
ใช่
จริง ๆ หนูไม่ต้องนั่งเครื่องบินก็ได้นะหนูมีปีก
อุ้ยมันไม่ใช่ business นะ
ปีกกระหัง ปีกอะไรนะ
ที่ตรงปีกอะ
ปีกกระหัง ใช้เป็นแบบฝา
ตรงปีกอะมันไม่ใช่ business นะ
มันเป็น first class ใช
first class เพราะว่า first ก็คือหนึ่งเดียวที่เขาโพสจะนั่ง
่ ใช่หนึ่งเดียว แต่ว่ามันมีสองข้างสิ
เอามาไป
แล้วเขาไปเป็น first class อยู่คนเดียวนู่นน่ะ
เอองั้นพี่อีกหนึ่งอ่ะ
อะไรนะ ก็ต้องพี่นุชานั่งกับหนูนั่นแหละ
พี่นั่งอีกปีกหนึ่ง
คนละปีกเขา
เราอาจจะ
ขอวิวก้อนเมฆที่ปีกด้วยนะคะ
ตก แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ก็คือสำหรับคนที่ชอบแซวว่าแบบเอ้ยหนูคิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้าจริงๆหนูไม่ได้เป็นนางฟ้านะคะ หนูเป็นอีกปีกหนึ่งปีกที่เป็นฝา
เป็น เราเป็นก้อนเมฆ
ฝาชี ค่ะว่าไงคะจะตกหลุมอากาศไหมคะตกหลุมรักแทนได้ไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
จังหวะตกหลุมรัก
ตกเครื่องไหมล่ะ ตกเครื่องก่อนไหม
ไม่ต้องอย่าพูดแบบนั้นสิ นั่งกับใครไม่รู้ไปลุ้นเอาข้างในค่ะ ไปลุ้นเอาข้างในพี่นุชานั่งไหนคะ
นั่งกับมะปางแล้วก็อาอาย
แล้วหนูนั่งกับใครสรุป
จะหนาวไหม จะหนาวไหม
จะหนาวไหม
จริงเหรอดีๆนะพี่ชอบหนาว
แต่เราไปลุ้นกันนะคะว่าหนูจะนั่งกับใครนะคะ
ที่นั่งอะไร
29B ค่ะ กำลังต้องคิดละ ไม่นะหนูนั่งปีกไง ถูก
บายบายออกฝั่งนี้ค่ะพี่ บายบายเลย
ปีนขึ้น จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้
เพราะว่าซื้อแต่เครื่องอย่างเดียว
เสี้ยววินาที
พยายามหาเครื่องแปลกๆเข้ามาอัปเดต
ผูกผ้าคลุมไปก่อนผูกไปก่อนนี่เราห้อยแบบนี้เราห้อยเป็นคอกระเช้า
คุณอยากได้เครื่องอยากใช้เครื่องไหนก็ได้ในราคานี้กี่ครั้งกี่ครั้ง
เพื่อเป็นการ ระวัง
ภูเก็ตกี่ชั่วโมง
เครื่องที่มันต้องมี
ภูเก็ตกี่ชั่วโมง2ไหมคะ
value
ชั่วโมงครึ่ง
น่าจะ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ2 ชั่วโมง ไปเชียงใหม่ชั่วโมง
ไม่อันนี้ไฟนี้ไม่ได้บินตรงนะไฟนี้บินจากกรุงเทพไปนู่นน่ะเชียงใหม่แล้วอ้อม
ไม่ใช่นี่ไงเขาก็บอกอยู่ว่ากรุงเทพไปอุดร
อ๋อไปอุดร
ใช่จากอุดรแล้วก็ลงขอนแก่นต่อ
วนไปอุดรก่อนอ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราบินไปอุดรขอนแก่น
ใช่แล้วก็ภูเก็ตเลย
แล้วไปไหนต่อคะ แล้วค่อยวนกลับมาภูเก็ตนะคะ
ภูเก็ตที่ไม่ได้ลงภูเก็ตนะ ลงตรงสะพานแล้วก็เราก็บินกลับมาตรงกรุงเทพแล้วก็เข้าภูเก็ตอีกทีนึงเพราะว่ามันเป็น
โอเค
flight เที่ยว
รู้เรื่อง เข้าใจไหมคะทุกคนอันนี้เราไปเที่ยวทั่วไทยนะคะ
แล้วก็เราก็จะถึงพรุ่งนี้เช้าพอดีเราก็จะ
ใช่แล้วเราก็ทำกิจกรรมเลย
ถ่ายชุดว่ายน้ำเลยเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบนอน
ใช่ พรุ่งนี้เรามีถ่ายชุดว่ายน้ำนะคะทุกคนค่ะ
เวลา10 โมง
เวลา10 โมงมีไลฟ์นะคะ
ใช่ไหม พี่จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ <laughs> เรามีไลฟ์ด้วยนะคะทุกคนก็สามารถรอดูในไลฟ์ของ Miss Grand Thailand ได้นะคะ
เราก็จะมี opening dance ด้วยนะเปิด
spoil ชุดไม่ spoil ไม่ได้เพราะว่า
spoil ได้มันเป็น
คือ พี่ พี่เก่งซื้อ
ไม่พี่เก่งซื้อให้อ่ะพี่จำได้ว่ามันเป็นชุดที่มีปีกด้วย
พี่นุชาเอาจริงว่าพี่เก่งซื้อให้อ่ะเหมือนชุดเด็กอนุบาลอ่ะ
มันมีปีกด้วยพี่จำได้มันมีปีกแล้วก็กางเกงว่ายน้ำเป็นขายาวกางเสื้อว่ายน้ำเป็นแขนยาวแล้วก็มีตีนเป็ด
ทุกคน <laughs> หนูอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ขายาว อ๋อโอเค อ๋ออุ้ย เก๋นะ
ก็หนูเอาให้พี่ดูไงถ่ายให้พี่ดูพี่จำได้เป็นสีดำแล้วก็
เก๋ใช่ ใช่สีดำแขนยาวขายาวแล้วคอเป็นคอเต่า
เดินเสร็จ เดินเสร็จปุ๊บกระโดดลงทะเลดำดูปะการังตอนเลยจบ
ใช่ ว่ายน้ำไปดำน้ำชมปะการังนั่งสมาธิ
นี่คือชุดว่ายน้ำอันนี้คือชุดว่ายน้ำที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะไม่นะชุดว่ายน้ำถูกต้องจริงหนูใส่เสื้อยืดเก่าๆกางเกงขาสั้น
ถูก
อันนั้นคือถูกต้องที่สุด
ถูก
ทุกคนเอาจริงป่ะวันนั้นหนูไลฟ์กับพี่เก่งพี่เก่งเขาพูดขิงในไลฟ์มากว่าเขาซื้อชุดว่ายน้ำให้ลูกโอ้โหแบบมาใจได้ดูเหมือนชุดเด็กโทษที
อืม ทำไม
ฝากบอกพ่อพ่อซื้อเหมือนชุดเด็กเป็นแบบเสื้อ
กระโปรง
กระโปรงสั้นเหมือน
เหมือนเด็กอนุบาลที่มีระโบง่
มีระบาย ใช ใช่หนูใส่งั้นครั้งล่าสุดตอนอยู่อนุบาล3
แบบ พี่แนะนำถ้าหนูอยากเกิดพรุ่งนี้
หนูไม่ต้องใส่
ไม่ผ้าอ้อม
พ่อ <laughs> แล้วพ่อหนูชอบนะ
ผ้าอ้อม แล้วก็ชุดชั้นในที่มันมีซิปอยู่ด้านหน้า
เนี่ยทุกคน
เหมือนของยายพี่พี่เก็บเงิน
ทุกวันนี้หนูยังใส่กางเกงในเป็นแบบยางยืดอยู่เลยนะ ที่เป็นขอบย้วยๆแล้วข้างหลังเป็นรูปเป็ด
ดีพี่ไม่ใส่เพราะว่ามันไม่เปลือง เราจะใส่ซ้ำซ้อน
อ๋อใช่
เปลืองทรัพยากร
จริงๆทุกวันนี้เราไม่ต้องกลัวโป๊เลยนะเสื้อเจออย่างเงี้ยไม่ต้องเห็นไม่ต้องกลัวเห็นชุดชั้นใน
ไม่ต้องกลัว ทำไมไม่ได้ใส่เออ
ไม่ได้ใส่ อ่ะอันนี้คือคนไทยพูดไปเรื่อยคบกันได้ละ
นี่ คนนี้ชอบพูดไปเรื่อย
คบกันได้ละ เพราะว่า
เจอแล้ว เจอคนไทยก็หนึ่งคน
ถ้าไม่พูดไปเรื่อยหนูไม่คุยด้วยนะ
จริงเหรอ
ไม่คุยด้วยเพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง
สงสารหมอจังอ่ะไม่สงสารเนี่ย
พี่ไข่บอกว่าอดทนกับความหิวให้ได้
ข้าวชา ข้าวชา
ข้าวชา
ชา
เป็นชาข้าวแล้วกัน
ชาข้าวดีกว่า
ชาข้าวอ่ะทุกคนติดแท็กใหม่เลยนะคะแฮชแท็กชาข้าวนะคะกำลังจะมาคู่จิ้นใหม่
ชาข้าว ต่อ
Miss Grand Thailand 2024
พี่นุชาสวยมากว่ะจบ พี่นุชาสวยมาก
เขาบอกว่าให้เป็นโพดนุไหมนี่ชาข้าวน่ารักกว่าหนูว่าชาข้าวน่ารักนี่เขาติดแท็กกันละชาข้าวชาข้าวโอเค very good เก่งมาก
ชาข้าวน่ารักกว่า ถูก Thank you so much very much back now นะคะ
แต่ ใช่ทุกคนเดี๋ยวมีแบบซีนจิ้นๆอะไรเงี้ยออกมาให้เห็นแน่นอนนะ
จังหวัดตกหลุมรักเหรอ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีอันนี้เขาแบบ เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา
หมดหมด
บ้าแก แกก็บ้าเกิน
เจ้าชายนอนน้อยนอนบ้างหรือเปล่า
นอน นอนหน่อย
เจ้าชายนอนหน่อยนอนหน่อยนะขอร้อง
ไม่ใช่นอนน้อยนอนหน่อย
เขาบอกชาข้าวเฟมัสแน่รอเลย
ถูก พี่ว่าถูก เดี๋ยวเราจะทำ walk week
ทำ
24 ชั่วโมงไม่ได้นอน
เราวอล์กมัน
เอ้ย walk day one day walk
อาการข้างเคียงของคนไม่ได้นอนใช่เราไม่ได้นอนทั้งคู่ด้วยพี่นุชาไม่ได้นอนน้องข้าวโพดก็ไม่ได้นอนจ้า
เครื่องบินลำนี้มันเก๋อยู่อย่างหนึ่งนะ
อ่ะเราต้องออกทางนี้แหละเราต้องขึ้นปีก
เครื่องบินมันมีล้อแล้วก็มันก็จะวิ่งตามถนน
อุ้ยล้อเหรอบูลลี่เหรอ
ใช่เครื่องบินเราไม่ได้บินนะ
เขาล้อเราอ่ะบาย
ใช่
<laughs> คนละล้อ
พี่เพิ่ง get สะกิดหน่อยพี่เพิ่ง get มุก
เออ พี่นุชาตามไม่ทันมุกหนูแล้วหนึ่ง
แล้วเครื่องบินลำนี้ดีอย่างหนึ่งรู้ปะ
ทำไมคะ
มีเรา
มีเรา อ๋อมีเราโอ้ยจริง พี่นุชาบอกว่าเครื่องบินลำนี้ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า มีเรา พี่นุชา อันนี้มันก็จะมีนาแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะมีใจอ่ะ
อุ้ย เออน่ะคิมิโนโตะเวอร์
คิมิโนโตะ ไปเรื่อยละตอนเนี้ยไปเรื่อย เราจะไป
มีนายังอ่ะ
มีนายัง
เมื่อไหร่เราจะมีเงิน
เงินมันไม่มีง่ายๆ
หรือว่าเราจะมีมง27ตรงไหน
27โอ้โห อ่ะบ้าจริง
หลังสุด
บ้าจริงทุกคน <laughs> จะพายเรือแล้วเหรอ
ก็คือเรานั่งหลังสุด
ใช่ค่ะ เราก็จะถ่ายรูปกับพี่แอร์ง่าย
ใช่ถูก
เขาบอกว่าพี่นุชาอดทนนะคะเดี๋ยวลูกก็โตแล้ว
ใช่ทุก
เดี๋ยวก็โตแล้วจ้า พี่นุชาจะเป็นสะใภ้แม่เบลเหรอคะใช่ค่ะ
ตายแล้วกู
บอสมาด้วยค่ะ
27ครับ
ตอนนี้ไงก็ฝากคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ ชาข้าว ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย
เราต้องนั่งแยกกันแล้วว่า
อุ้ยใจจะขาด
ห่างกันต้องชั่วโมงครึ่ง
อุ้ย ทำใจไม่ได้เลยอ่ะเอาไว้นี่
อุ้ย พี่ต้องอกแตกตายแน่ๆเลย
อุ้ยจริงๆหนูจะอยู่ยังไงอ่ะ
อยากตายอ่ะ
สวัสดีค่ะ 29
ไม่มีข้าวโพดแล้วอยากตายอ่ะ
อุ้ยเลย ข้างหลังนี้ค่ะ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
เจมส์ให้น้องมานั่งนี่ดีกว่า
ได้ค่ะโอเค อ่ะมา อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยแล้วตรงนี้ไม่มีคนนั่งเหรอ
มีเดี๋ยวมาบาง
อ๋อนี่ไงหนูนั่งนี่ได้อุ้ยเราอยู่ใกล้กันเหรอ มาจริงพี่แชมป์รู้ยัง
มีชีวิต
คู่จิ้นคู่ใหม่นะคะชาข้าว
เราต่อชีวิตได้แล้ว เราต่อชีวิตได้แล้ว
เราต่อชีวิตเราอยู่ใกล้กันเราได้ใช้ลมหายใจร่วมกัน หนูนั่งกับใครนี่
เมื่อกี้เห็นแบบใหม่แบบสับกินซูชิหมดเลย นั่งจิ้มเลยแบบ
พอยังอะ ถามจริงเข้ามาดูอะไรกัน600คน
อาจจะแค่ถ่ายหน้าร้าน
หมอเขาว่าอายุเท่าไหร่29ค่ะ พอจิ้นปุ๊บคนดู600เลย เฮ้ย
เปิดด้อมยัง
บ้าจริงต้องเปิดด้อมแล้วชาข้าวเดี๋ยวรบกวนเปิดเลยนะคะ
เรือผี
แอดมินข้าวโพดกับนุชาอย่างนี้เลย ลองดู
ทางด้อมมีสองคน
ชื่อว่าอะไร
ชาข้าว
ทางด้อมมีสองคน
เอาพอทุกคนหอมปากหอมคอ แล้วหมอไลฟ์อะไรทำจริงนั่น
นี่ไงมันสายมันเนี่ย